สวัสดีครับพวกผมเติร์กในช่อง The HYPETECH สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพูดกันถึงชาร์จแบตเตอรี่แบบนี้พังไวแน่นอนนะครับเป็นยังไงไปดูกัน ประเด็นแรกนะครับที่ผมสนใจเรื่องของแบตเตอรี่หรือว่าการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยไม่ใช่ทุกวันนี้ทุกคนที่ใช้โน้ตบุ๊กอะอยู่บ้านใช่ไหมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้โน้ตบุ๊กแล้วอยู่บ้านมันเลยทำให้ผมต้องชาร์จไปแล้วก็ใช้ไปนะครับผมเลยสงสัยว่าจุดเนี้ยมันทำให้แบตเตอรี่อะมันเสียหรือว่าไม่เสีย ยังไงพอเริ่มสงสัยได้สักพักหนึ่งผมก็เริ่มหาข้อมูลนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราชาร์จอย่างเงี้ยมันส่งผลที่ดีหรือไม่ดีกับแบตเตอรี่มากน้อยแค่ไหน พอผมได้หาข้อมูลไปนะครับเว็บ Apple ก็ได้ให้คำตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ย MacBook อ่ะมันมีระบบที่ใช้ไฟบ้านเลยตรงๆอยู่นะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเลยเพราะว่ามันก็จะไม่นับ cycle แบตใช่ป่ะพอไม่นับรอบ cycle แบตอ่ะมันทำให้แบตเราใช้งานได้นานพอแบตใช้งานได้นานขึ้นอายุเครื่องเราก็นานขึ้น ใช่ไหมถ้าจอไม่พังไปซะก่อนนะทีนี้พอ พอเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็วางใจไว้ก่อนหนึ่งแต่ว่าด้วยความรู้แบตเตอรี่ที่เราเคยทำมาแล้วผมก็อ่านต่อไปว่าการชาร์จอย่างเงี้ยมีมีผลดีผลเสียอะไรหรือเปล่านอกเหนือจาก Apple นะพอผมได้หาข้อมูลไปก็ได้มีแบบบางคนได้บอกว่าพอเราชาร์จไปเยอะๆถ้าแบตเตอรี่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะมันก็จะทำให้เซลล์แบตอ่ะมันอยู่นิ่งๆมันทำให้มันไม่เกิดการกระตุ้นหมุนเวียนพลังงานอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งผมมองว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับผมตอนนี้ผมก็ออกมาแชร์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราชาร์จไปเล่นไปอ่ะมันอาจจะทำให้เครื่องเราพังเร็วขึ้นก็ได้อ่ะและอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้แบตเสื่อมเร็วนะครับก็คือการที่ปล่อยให้แบตเตอรี่หมดหรือว่าเหลือต่ำมากๆนะครับ ตีซะว่าต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้แบตเตอรี่เนี่ยร้อนมากแล้วก็แย่หลายๆคนคงเคยสัมผัสเพราะว่าเวลาเราจับเครื่องเนี่ยแบบแทบจะลวกมือเลยทีเดียวเมื่อเกิดความร้อนเนี่ยตัวแบตเตอรี่อ่ะก็จะไม่สามารถที่จะมีอายุอยู่ได้นานนะครับเพราะแบตเตอรี่มันไม่ถูกความร้อนอยู่แล้วพอมีความร้อนอ่ะทำให้แบบวัสดุที่อยู่ภายในแบตเตอรี่ที่มันไม่ค่อยดีกับมันเท่าไหร่เราก็เลยคิดว่ามันอาจจะทำให้อายุเราสั้นลงได้ด้วยถ้ากับว่ามันมีสองกรณีนะครับชาร์จแบตค้างไว้ตลอดก็ไม่ดีทำให้แบตหมดก็ไม่ดีแต่ว่าคือจริงๆแล้วผมเคยได้ยินมาว่าถ้าเราใช้ถ้าสมมุติว่าสักเดือนหรือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราใช้แบตให้ให้เกือบหมดสักรอบหนึ่งให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามาชาร์จอ่ะมันจะดีต่อแบตเตอรี่มากๆจริงๆแล้วการ up cycle แบตในในเครื่องหรือว่าในซอฟต์แวร์ของเครื่องเนี่ยมันก็ได้ประมาณแต่ว่ามันไม่ใช่อะไรที่จะบ่งชี้ได้ว่าแบตเตอรี่คุณจะมีอายุนานถ้าถ้ารอบรอบของการชาร์จมันต่ำใครที่ดูเครื่องมือสองอยู่ก็ดูตรงนี้นิดนึงนะครับคือปีปีเก่ามากแต่ว่า cycle แบตยังแบบร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรอีกร้อยหนึ่งสองร้อยก็เยอะนี่หว่าเออใช่แบบปีเก่ามากร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันอาจจะทำให้ตัวอายุแบตเตอรี่ที่เราได้รับมาอาจจะไม่ค่อยดีอ่ะแล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าอย่างเงี้ยกรณีเนี้ยมันเหมือนแบตเตอรี่กับในในโทรศัพท์เปล่าผมต้องบอกว่าไม่เหมือนนะครับเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ในโทรศัพท์อ่ะมันมันไม่มี มันไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้เสียบไปเล่นไปเหมือน MacBook คืออย่าง MacBook เนี่ยมันมีระบบที่ชาร์จไฟเข้ามาเอาไฟเข้ามาจากบ้านใช่ไหมเป็นไฟบ้านสองร้อยยี่สิบเนี่ยเอาเข้ามาแล้วก็ตัว MacBook อ่ะมันก็จะมีระบบที่จับได้ว่าอ่านี่ชาร์จไฟนะแล้วเขากำลังเปิดเล่นอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดึงไฟเข้ามามันจะเป็นรูปปลั๊กไฟอะครับที่ไม่ใช่รูปชาร์จอะก็ถ้าขึ้นเป็นรูปปลั๊กไฟแสดงว่าเขาดึงไฟจากตัวนั้นมาใช้ได้เลยดึงไฟจากบ้านมาใช้แต่ว่าถ้าเป็นรูปชาร์จเนี่ยหมายความว่าเรากำลังชาร์จให้กับ MacBook อยู่นะครับแบตเตอรี่ในเครื่องอะไรอย่างเงี้ย อืมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้อ่าสำหรับมือถือนะครับก็ชาร์จไปเล่นไปเป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆเพราะว่ามันทำให้แบตเตอรี่เกิดความร้อนแล้วก็ตัวบอร์ดที่ติดอยู่กับแบตเตอรี่มันทำมันมันร้อนด้วยอาจจะทำให้ช้าลงเพราะว่าหลายๆคนที่เล่นหรือว่าหลายๆคนที่แบบหลายๆคนที่เล่นสายคอมนะครับหรือว่าคนที่ทำคอมเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลอยู่บ้างว่าถ้าเกิดอุณหภูมิของ ซี พี ยู ขึ้นไปสูงๆอ่ะมันจะทำให้เครื่องอืดนะครับซึ่งหลายๆคนก็มองเรื่องอุณหภูมิสูงไม่เท่ากันนะครับอย่างบางบางคนก็มองว่าเก้าสิบองศายังเย็นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบบางคนก็ร้อยนึงยังเย็นอยู่เลย แต่บางคนนี่เจ็ดสิบก็โอ๊ย ซี พี ยู ร้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไม่ได้แซะใครนะครับแต่ว่าความความร้อนมันทำให้เสื่อมได้เร็วแล้วกันอะไรที่มันถูกผลิตมาเพื่อให้ใช้ได้ห้าปีอย่างเงี้ยถ้ามีความร้อนอาจใช้ได้แค่สองปีอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ไม่ต้องระแวงมากเนาะหมายความว่าเราก็ดูแลเท่าที่ดูแลได้ถ้ามันต้องใช้จริงๆเราก็แค่หาเครื่องที่มันตรงสเปคกับเรามาใช้ นะครับพอเป็นอย่างนี้เอ่อก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับความรู้ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันถ้าผมพูดอะไรผิดไปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆช่วยแก้นะครับถ้าใครที่มีความรู้นะครับคือผมไม่ได้รู้เยอะที่สุดเนาะใครที่มีความรู้ช่วยแก้ลงมาด้านล่างด้วยว่าถ้าผมเข้าใจผิดแต่ผมคิดว่าสิ่งนี้ผมหาข้อมูลมาเป็นจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากนั่นแหละครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบคลิปนี้นะครับแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่รู้ถ้าเพื่อนของคุณไม่รู้ข้อมูลนี้นะครับงั้นคลิปนี้พอแค่นี้ครับสำหรับผมเติร์กในช่อง The HYPETECH ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วก็เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนสนุกกับโลก ไอ โอ ที แล้วก็โลก Smart Device ที่ตอนนี้กำลังเฟื่องฟูอย่างยิ่งยวดนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ